ค่าการแต่งตัวทรงผมแล้วก็หน้าตาไปแล้วเรียบร้อย ให้อเล็กซ์ย้ำดีกว่าว่าวันนี้ในขณะที่เราดูไลฟ์กันผ่าน
ครับ
Lazada นะคะ เรามีโปรโมชั่นซึ่งพิเศษมากจริงๆ โปรโมชั่นที่ว่านี้คือ
มากเลย ครับผมคือถ้าซื้อแบรนด์ซุปไก่สกัดสูตรต้นตำรับนะครับ
ค่ะ
ขนาด 42 มลแพ็ค 15 ขวดนะครับ ราคาพิเศษ 455 ซึ่งปกติแล้วอยู่ที่ 495 นะครับ แล้วก็ฟรีแก้วเก็บความเย็นฮึบมูลค่า 399 นะครับหรือแบรนด์ซุปไก่สกัดรสช็อกโกแลตนะครับ
ค่ะ
ขนาด 70 มลนะครับ แพ็ค 12 ขวดราคาพิเศษ 465 ซึ่งราคาปกติแล้วเนี่ยอยู่ที่ 630 นะครับ แล้วก็รับไปเลยฟรี
อืม
เช่นเคยครับ แก้วเก็บความเย็นฮึบมูลค่า 399 บาทนะครับ
โอ้ค่ะ
คือเข้าไปช็อปกันได้เลยที่แอป Lazada วันนี้และก็วันเดียวเท่านั้นนะครับ และพิเศษกว่านั้นนะครับ ก็จะสำหรับ Top Spender นะครับ ผู้ที่ดูไลฟ์อยู่ในวันนี้ในตอนนี้จะได้รับ Exclusive Gift Set จาก
ค่ะ
คุณ Singto แล้วก็อเล็กซ์นะครับ เราจะปิดรับยอดเวลา
ค่ะ
2 ทุ่ม 50 รับได้แค่คนเดียวเท่านั้น
50
และจะประกาศชื่อท้ายรายการครับผม
โอเคค่ะลุ้นกันนะ
ครับนอกเหนือจากนั้นนะครับ พิเศษสุดระหว่างที่เราไลฟ์เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณซื้อครบ 500 บาทเนี่ยคุณก็จะได้รับส่วนลด 100 บาทเต็มๆเลยนะครับ Lazada แจก voucher ให้เพียงแค่ซื้อแบรนด์ซุปไก่สกัดในช่วง Flash Sale นะครับ แล้วก็แค่เฉพาะใน 1 ชั่วโมงเหลือเวลาอีกแค่ 15 นาทีนะครับ ก็รีบๆซื้อนะครับ
รีบรีบ
100 บาทลด 70%ได้ครับผม
ค่ะ อ่ะมาถามต่อไปเลยติช่า
คำถามต่อไปเลยค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะชื่อคุณ
Trigger ครับ8 7 6 5 4 3 2 คิว
นี่นะคะ ชื่อคุณกุ๊กนะคะ เลขลงทะเบียน 14 ค่ะ
มาเลย การอายุเยอะดีตรงนี้ค่ะไม่ต้องเคลื่อนตัว ไม่ควรดูเกรงใจ ให้น้องๆเดิน
สวัสดีนะคะ
ค่ะ
วันนี้มีอะไรจะปรึกษาพวกเราคะ
ค่ะ
คือเหมือนเพิ่งทำให้คุณพ่อคุณแม่เสียใจอะค่ะแล้วรู้สึกว่าตัวเองอะล้มเหลว
อ๋อ
อยากก้าวผ่านความรู้สึกตรงเนี้ยไปให้ได้อะค่ะ
เสียงยังสั่นเครืออยู่เลย ค่ะ พอจะบอกได้ไหมอะทำอะไรให้ท่านเสียใจเหรอคะ
ค่ะประมาณ
ทำธุรกิจอะค่ะแล้วพอดีมันมีปัญหาแล้วคนที่เข้ามาแก้ปัญหาให้กลายเป็นคุณพ่อคุณแม่
ค่ะนะคะ อ่ะมุมพี่อ้อยก่อนเลยพี่มองว่าจริงๆคนเราเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวัน สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่อยากได้จากเราที่สุดไม่ได้บอกว่าเราล้มเหลวในการทำธุรกิจแต่ท่านอยากรู้ว่าเราไหวหรือเปล่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราผิดพลาดน้องคะความผิดพลาดเป็นครูที่ดีถ้าน้องทำอะไรไม่เคยผิดพลาดเลยจะผิดปกติ และท่านอาจจะรู้สึกดีก็ได้ที่น้องผิดพลาดในวันที่ท่านยังสามารถเข้ามาชาร์จเข้ามาดูแลได้ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปแบบกระหน่ำซ้ำเติมตัวเองสิ่งที่น้องต้องทำคือขอบคุณท่านและก็เก็บอุปสรรคนั้นเป็นบทเรียนและทำให้เราไหวอะเพราะว่าพี่ว่าวันนี้ฟังจากเสียงน้องอะเสียงน้องยังรู้สึกเลยว่ามันเป็นความรู้สึกผิดที่อยู่ข้างในอะ เนาะคุณพ่อคุณแม่ยินดีน้องคะตอนเด็กๆตัวเล็กๆเวลาหกล้มทีอะคุณพ่อคุณแม่ยังวิ่งเข้ามา แล้วก็พยายามประคองเราเลยอะ ใช่ป่ะคะเพียงแต่ตอนที่เราโตขึ้น บางคนหนีไปร้องไห้คนเดียวพ่อแม่ไม่มีโอกาสได้โอบด้วยซ้ำอะ เนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ดีแล้วที่มีคุณพ่อคุณแม่ให้โอกอดท่านแน่นๆและเป็นพลังในการเริ่มต้นใหม่พี่อ้อยว่าเนาะ
เย
นะคะ
้
น้องสุดใจคะอยากจะได้ให้กำลังใจน้อง
ในผมเชื่อว่าทุกๆคนมี เหตุการณ์ที่ทำให้คุณพ่อคุณแม่เสียใจอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับผมในชีวิตคนครั้งหนึ่ง
อืม
ก็คงมีมาบ้าง
ค่ะ
แต่ผมเชื่อว่า เมื่อใดก็ตามที่เราทำพลาดอะไรไปแล้ว เรารู้ว่าตัวเราทำพลาดหรือว่าตัวเราทำให้เขาเสียใจแล้วเรา
ค่ะ
อย่าไปผิดหวังกับตัวเองมากเกินไป
อืม
ให้เรานึกว่า ให้เรานึกไว้ในใจว่าอย่างน้อยเรา รู้สึกผิดเรารู้สึกว่าเรา พร้อมจะพัฒนาเราพร้อมจะขอโทษเราพร้อมไปต่อ
อืม
ในวันที่ยังมีเขาอยู่ข้างๆ
ค่ะ
เอาตรงนั้นเป็นแรงใจให้เราฮึบสู้ต่อไป
อืมค่ะ นะ น้องเบสเองก็เป็นคนที่ทำธุรกิจนอกเหนือจากการแสดงด้วย
ใช่ครับ ใช่คือธุรกิจมันเป็นเรื่องที่ยากมากครับแล้วก็หลายๆปัจจัยก็ไม่ได้อยู่ในมือของเรามีแต่ประสบการณ์ที่มันจะค่อยๆทำให้เราแข็งแรงมากขึ้นและผมเชื่อว่าหนึ่งผมเชื่อว่าผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ fail ไม่ได้เสียใจในตัวเราเท่ากับที่เรารู้สึกอยู่ตอนนี้แน่นอน
ใช่
คือยังไงเขาก็ให้อภัยเราแน่นอนกับสองเนี่ยธุรกิจครั้งนี้แบบเรายังอยู่ได้อีกนานอ่ะเรายังสร้างเนื้อสร้างตัวได้อีกยังใช้สิ่งที่เกิดขึ้นมาเพื่อพัฒนาแล้วก็ในระยะยาวผมคิดว่ายังไงก็ประสบความสำเร็จครับเพียงแค่ฮึบไว้ครับ
เย้
นะ
ติชาบ้างอีกนะติชา
ติช่าคะเป็นยังไง
เอางี้ถ้าเกิดไม่มองแค่ธุรกิจนะคะแต่ว่าความล้มเหลวในชีวิตเนี่ยมันเป็นธรรมดาของชีวิตมากเลยหนูก็เคยล้มเหลวมาก่อนแต่เราจะได้ฟังแต่เรื่องที่ successful ของคนอื่นๆไงเรารู้ว่าหลายๆคนเฮ้ยผ่านอะไรมาบ้างแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราอาจจะคิดมากไปว่าเฮ้ยเขาผิดหวังในตัวเราหรือเปล่าที่จริงพี่อ่ะน่าจะภูมิใจว่าอย่างน้อยพี่ได้ลองทำอย่างน้อยมันเป็นอะไรที่ทำไปวันนี้ไม่ work เราได้เรียนรู้อะไรจากมันสามารถสู้ต่อไปเรื่อย
หรือว่าเป็นอันนี้อันนี้คนสุดท้ายแล้วก็คอมเมนต์ไหม
นะ คะนะส่งพลังให้น้องนะคะ
ๆค่ะ
นะ
แบบนี้ฮึบได้แน่นอนครับผมรับไปเลยครับแบรนด์ซุปไก่สกัด1ลังไปบูสต์พลังกันครับ
นะ
ใช่ครับครับผมครับ
ใช่ครับไม่เคยทำให้พี่ผิดหวังจริงๆค่ะในแต่ละครั้งที่น้องๆออกมานะคะออกตัวมานี่แบบโอ้โหนะ
เอาคอมเมนต์เลยค่ะ เอาคอมเมนต์ให้เลย
ไหนเรามาดูคอมเมนต์กันดีกว่านะคะตอนนี้ใครก็ตามที่ดูไลฟ์กันอยู่นะคะมีคอมเมนต์อะไรกันบ้างเนาะ เลยค่ะ นี่
ใช่ไหมเดี๋ยวต้องทำหลังจากนี้
อ่านเลยค่ะ อ่านคอมเมนต์กัน
ที่อ่านคอมเมนต์
อืม จากคุณกินข้าวหรือยัง
อ๋อ ค่ะ
ถ้าเป็นคนคิดมากเรื่องการใช้คำพูดคำจา ประดิษฐ์คำพูดคำจาไม่เป็นเราควรจะทำยังไงคะ
อ๋อเดี๋ยวจะต้องมี
เป็นคนคิดมากเรื่องคำพูดคำจาแต่ประดิษฐ์คำพูดไม่เป็น
อะไรนะบัตรในการ์ตูน
เป็นคนตรงๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ปัญหาหนูเลย
และอาจจะเป็นคนพูดแรงๆจริงป่ะอ้าวยังไงดีคะแชร์ซิ
ใช่เหมือนกัน
คือตั้งแต่หนูมาเหมือนกับมาเมืองไทยใช่ไหมคะ จะเป็นอะไรที่เราไม่รู้การฟิลเตอร์ที่ดี
ค่ะ
แล้วบางทีเราตรงเกินไปเราอาจจะออกมาในทางที่แบบว่าเฮ้ย
อืม
aggressive เกินไปหรือเปล่าในเมื่อ
คอมเมนต์ คอมเมนต์
ค่ะ
เราไม่มีความหมายอย่างนั้น
สักสองคอมเมนต์
ถ้าเป็นตัวฉันเองเนี่ยคือต้องใช้ความเรียนรู้เราต้องปรับให้ได้ด้วย เพราะว่าคำที่เราพูดออกไปมันคืออะไรที่
อืม
present เราไง
ใช่ใช่
เราอยากจะส่งอะไรไปให้เขาอะบางที หลาย ๆ ครั้งอะตอนแรกอะถ้าเกิดเป็นเด็กเราคิดว่าเออทำไมเขาไป take แบบแย่ล่ะแต่ยิ่งเราโตขึ้นแบบว่าเฮ้ยมันเป็นความรับผิดชอบของเรานะสิ่งที่ออกจากปากเรา
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันสามารถปรับเปลี่ยนหรือว่าถามเพื่อนรอบกายก็ได้หนูจะใช้เทคนิคนี้คือ best friend you comment มาสิ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดพอเพื่อนคอมเมนต์กันอะมันจะไม่ได้แบบ
ค่ะ
take ขนาดนั้นนะคะแบบว่าอันนี้พูดแรงไปปะอันนี้ you filter ให้อีกรอบอะแล้วพอเราทำอย่างนี้เรื่อยๆอะเราจะรู้ว่าอ๋อโอเคโอเคมันจะมีแบบทำให้เราแบบเป็นฟิลเตอร์อีกขั้นหนึ่งมา
อืม ค่ะ
อืม
อ่ะอเล็กซ์เหมือนกัน
ผม เหมือนติช่าเลยครับ เราเจออะไรอย่างนี้เยอะมากจะมีปัญหาเรื่องการสื่อสาร
อืม
เพราะว่าเราก็คล้ายๆกันก็คือเติบโตมาในบ้านแบบสังคมโรงเรียนนานาชาติ
ค่ะ
แล้วพอเรา พูดอะไรออกไปบางทีเราแปลตรงเป็นภาษาอังกฤษอะครับ แล้วบางทีพอเราพูดออกไปแล้วอะด้วยความที่เจตนาของเราก็ไม่ได้ไม่ดีแต่พูดออกไปแล้วรู้สึกว่า
ค่ะ
ไม่ดีแล้ว <laughs> จะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาถึงขั้นไปไหว้พระ แล้วก็หลวงพ่อบอกว่า you มีปัญหาเรื่องสื่อสาร you ต้องทำบุญ เรื่องดนตรีจริงๆจริงๆครับ
เหรอ
แล้วเวลาเราเล่นละครเราจะมีปัญหาเรื่อง wireless เนี่ย ทุกเรื่องที่ไป
ทำไมอะคะ
เป็นเรื่องบังเอิญคือจะมีปัญหาเรื่องเสียงเรื่องอะไรพวกเนี้ยอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเป็นความเชื่อส่วนตัว
อ๋อ
แต่พอเราเติบโตมาแล้วอ่ะมันสำคัญมากโดยเฉพาะเราแบบบริหารคนเราทำงานกับคนเยอะ แล้วเราทำงานกับ หนักมากคำพูดของเราอ่ะ มันมีผลมาก
ค่ะใช่
แต่เราก็พยายามจะอ่านพยายามจะ ฟังจากคนอื่นเรียนรู้จากคนอื่นว่าเวลาเขา twist คำพูดของเขาได้
อืม
คือเจตนาแบบนี้พูดออกมาแบบนี้แต่เปลี่ยนคำพูดไม่กี่คำก็ทำให้มันดูเบาลง
ค่ะ
หรือโทนเสียงที่เราพูดไปหรือวิธีการพูดไปโทนสำคัญมาก
อืม
ค่ะ
เราสามารถจะดูเป็นคนไม่ดีได้ด้วยโทนของเราทั้งที่เราไม่ได้มีเจตนา เพราะฉะนั้นมันคือประสบการณ์ชีวิตที่ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆหยิบจากตรงนู้นมาตรงนี้มา ทุกวันนี้เวลาผมดูทีวีดูรายการ YouTube ดูอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมจะ จำเป็นประโยคมาเลย แล้วก็มานั่งทบทวนเองเผื่อว่าถ้าเราเจอในสถานการณ์เราจะได้หยิบมาใช้ มันเป็นสิ่งที่เราเจออยู่ทุกๆวันแล้ว
ค่ะ
เข้าใจมากๆ เพราะว่า บางทีแบบ ปัญหาที่มันตามมามันมหาศาลมากทั้งๆที่แบบเราไม่ได้มีเจตนาตรงนั้นเลยครับ
ค่ะอย่าง Singto เวลาแฟนคลับเยอะๆพี่อ้อยเข้าใจบางทีเราพูดในบางคำซึ่งเราก็ไม่ได้ตั้งใจเลยแต่มันก็มีโอกาสที่อาจจะไปทำร้ายความรู้สึกเขาบ้างในบางครั้ง
ใช่ครับผม
เออ
ของผมเนี่ยจะเป็นวิธีการส่วนตัวคือเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือเยอะอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอเราอ่านหนังสือเยอะๆแล้วเนี่ย มันจะมี word choice ในหัวเราเยอะ
อืม
มันทำให้เราเหมือนกับว่าเราเรียนรู้ที่จะใช้คำที่มันเป็น formal มากขึ้น หรือว่าใช้คำที่ คนฟังแล้วดู soft ลง
อืม
แม้ความหมายมันจะยังคงเดิม
ค่ะ
อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็การใช้โทนเสียงของเรา สิงห์เป็นคน จริงๆแล้วสิงห์เป็นคนพูดเสียงดังมาก
อืม
แต่ว่าเวลาเราคุยกับคนอื่น คุยกับใครก็ตามโทนเสียงสิงห์จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ค่ะ
บางทีเนี่ยสิงห์ก็จะมีความแบบเสียงหนีบเสียงขึ้นจมูกอะไรเงี้ยครับผม มันเป็นการเบาเสียงของเราให้โทนเสียงเราดูเบาลง
อืม
ให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้แบบตะคอกเขานะ เราไม่ได้พูดเสียงดังกับเขา
ค่ะค่ะ